สวัสดีจ้า คนอำนาจเมียฝรั่งสะใภ้สเปน สวัสดีจากสเปนจ้า ตอนนี้อุณหภูมิ 11 องศา ลม 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ ลมแรงอากาศหนาวจ้ะ แล้วก็ท้องฟ้ามืดครึ้ม ออกมาเดินเล่นจ้ะ คุณสามีมาด้วยแต่ว่าไม่ได้เอาหมวกมา ก็เลยกลับบ้านไปเอาหมวก เพราะว่าหนาวหัว เพราะว่าตัดผมสั้นมาก ตรงนี้ที่เห็นคือคลองจ้ะ คลองที่น้ำท่วมเขาทำคลองนี้เพราะว่าปีคศ 1975 เดือนกรกฎาคมเกิดน้ำท่วมใหญ่แล้วก็ทำให้หมูเห็ดเป็ดไก่และผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะ เขาก็เลยสร้างคลองนี้ขึ้นมาเวลาฝนตกหนัก น้ำไหลหลากก็จะมาลงตรงคลองนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมจ้ะ ปีนี้ฝนตกดี เนื่องจากว่าเครื่องบินไม่บินทำให้บรรยากาศสะอาด ตรงที่เห็นตรงโน้นจะเป็นทางรถไฟจ้ะ ทางรถไฟ ทางผ่านของรถไฟ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นบ้านพักของมุสลิมจ้ะ แล้วข้างหลังนี้ก็จะเป็นมัสยิดของเขาเวลาสวดละหมาดอะไรภาษา <laughs> อิสลาม ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่มีลำโพงนะ เขาจะไม่มีลำโพง เพราะว่าที่นี่กฎห้ามทำเสียงรบกวนเขาก็ทำตามจ้ะ ตรงนี้จะส่วนใหญ่จะมุสลิมจะพักอยู่นะคะ ถ้าไปทางโน้นก็จะเป็นทางเดินไปทางเดินนอกหมู่บ้านจ้ะ ตรงโน้นก็จะมีสนามวิ่งเล่นของสุนัข โอ้ย ตรงโน้นเห็นม้าเขาควบม้ามา คุณสามีจะมาไหมเนาะถ้าไม่มาก็คงต้องกลับแล้วล่ะจ้ะ แล้วจะพาเดินวนกลับ ไปดูทางที่เขากำลังสร้างนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเลียบคลองจ้ะ ต่อไปอนาคตเขาก็จะปิดหมดทำเป็นถนนบนคลองแล้วให้คนเดินข้างๆเนี้ยตรงที่ถนนอยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้งบยังไม่มี ก็เลยต้องรอไปก่อน ตรงนี้คือสวนสาธารณะที่เรามานั่งอาบแดดกันนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดด ก็เลยต้องรับลมเย็นไป ลมแรงจ้าลมแรงผมกระเซิงเลย คุณสามีมาแล้ว สวัสดีครับ ไปเอาหมวกมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไปเอาหมวกมาแล้ว เพราะว่าอากาศหนาว
Tengo now.
<laughs> หนาวหัวก็เลยไปเอาหมวกหนาวหัวล้าน
Ella N.
โอ้ย ดูต้นเมเปิลจ้า
Pero.
ใบไม่มีแล้ว โอ้ย ลม ฟ้ามืดมากๆ โอเค กลับบ้านแล้วค่ะ ดู บ้านเรือนเก่าแก่ ใครที่นี่มีพื้นที่ว่าง เขาบังคับให้ทำปิดแบบนี้เลยนะคะ ห้ามปล่อยว่าง เด็ดขาด เอ้ย ถ้าปล่อยว่างได้แต่ว่าให้ปิดมิดชิด โอเค Adios ลาก่อน กลับบ้านก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ